สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะ วันนี้แอดมี 10 มินิซีรีส์ทางแอปพลิเคชัน WeTV มาแนะนำให้ได้ชมกัน รับรองว่าสนุกครบรสแน่นอน เอาใจสายฟ้าสำหรับใครที่ชอบมาเร็ว อินเร็ว ฟินเร็ว จบเร็ว ก็ต้องไปติดตามรับชมกันนะคะ ก่อนที่จะไปติดตามรับชม แอดรบกวนฝากกดติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วจะมีเรื่องอะไรน่าดูกันบ้างนั้น ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับมินิซีรีส์ 10 เรื่องที่แอนนำมาฝากกันในวันนี้สำหรับใครที่ต้องการรับชมก็เข้าไปชมได้ที่แอปพลิเคชัน WeTV นะคะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย